เอาวันเกิดใครคะวันเกิดพลอยโต้งเอาวันเกิดโต้ง
โต้งก่อนโต้ง
อ่าทำไมเสียงนักข่าวถึงครับ
อ่ะ ครับ
ไม่เป็นไรเอาเลยค่ะวันเกิดคุณโต้งที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะวันเกิดคุณโต้งที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็สบายสบายโต้งไม่ทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าโต้งเขาก็แบบ ทำงานในมือถือตลอด busy อะไรเงี้ยตลอดเราเป็นวันสำคัญของเขาเขาก็อยากให้เขาพักอะไรเงี้ยก็พาเขากินข้าวแหละ
อืมคุณโต้งก็ถึงแบบต้องปิด
ตอน ตอนเขาเล่นมือถือต้องบอก
ปิดมือถือเลย
อืมมันเหมือนแบบพออยู่ด้วยกันสองคนแล้วแบบเขาเหมือนใจเขาอยู่ที่งานไงเรารู้ว่าแบบช่วงนั้นงานเขาเร่งเงี้ยมันเขาก็เห็นเขาเครียดเขาก็บอกว่าเออวันเกิดพัก
อ่า
พักสักวันหนึ่งไม่เป็นไรเนอะอะไรเงี้ยเขาก็แป๊บนึงเขาก็ปิดมือถือค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่ามันมีของขวัญอะไรเป็นพิเศษนอกจากการไปดินเนอร์กันสองคนแบบ private อย่างนั้นไหมคะ
ก็ที่เขาบอกนั่นแหละอันนั้นน่ะ
เป็นเสื้อตัวนี้เสื้อเสื้อตัวนี้มันหาหายากมากเลย
เออมันมัน มัน
พลอยเองยังไม่มีเลยอ่ะตัวยังพลอยเองยังไม่มีแบรนด์นั้นเลยนะเสื้อ
โอ้
แล้วแล้วเราไปหามาได้ยังไง
แต่ว่า อุ้ยไม่ยากหรอกแหมร้านแบบ pre-order เยอะแยะไป
อ่า
<laughs> ไม่ได้มันก็พิเศษละค่ะแต่มันไม่ได้แบบอือหือเป็นแบบหนึ่ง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 ตัวตัวเดียวในโลกอะไรเงี้ยพลอยพลอยไม่มีเงินซื้อขนาดนั้นหรอก
อ่าอ่า
ไม่ไม่ซื้อคู่เหรอครับพี่พลอย
แบบ ค่ะ
ไม่ซื้อ รู้ยังไงว่าเขาอยากได้
อ๋อ รู้ได้ไงเขาอยากได้ก็คือจริงๆแล้วเป็นคนชอบแต่งตัวเหมือนกันชอบสไตล์แบบคล้ายๆกันเรื่องแจ็คเก็ตเรื่องแบบอ่า
อ่า
เรื่อง taste อะไรเงี้ยเราไปก็เลยรู้สึกว่าแบบนี้เขาน่าจะชอบนะแล้วก็รู้ว่าเขาชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วแล้วก็เพราะว่ามันเป็นแบบแจ็คเก็ตที่น่ารักอะไรเงี้ยเขาก็ใส่ทำงานด้วยอะไรเงี้ยเปิดตัวอัลบั้มใหม่ก็อืมวันเกิดด้วยก็น่าจะเหมาะสมดีนะอะไรเงี้ย
ไม่ซื้อใส่คู่กันไปเลยอะ
มันมีตัวเดียวซื้อคู่ไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
บัตร credit card แตกอ่ะ
เป็น เป็นของขวัญรวบยอดเลยใช่ไหมครับพี่พลอยเปิดตัวอัลบั้มด้วย
รวบยอดเลยทีเดียวอะค่ะก็คิดอยู่ใจก็อยากจะรวบยอดคริสต์มาสวาเลนไทน์ปีใหม่ไปเลยอย่างเดียวแต่ว่าเออมันก็ไม่ได้ไง
อืม โอ้โห
อ่า
พี่โต้งเองเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเขาเขาก็เองเขาซื้อเองเขาก็น่าจะไม่ซื้อ
อืมเป็นเขาเขาไม่ซื้อก็ถูกนะเพราะอย่างตัวพลอยพลอยยังไม่ซื้อเลยให้ตัวเองแต่ว่าอยากให้เขามีความสุขอะค่ะใช่
อืม
วิวิวินาทีที่เขาแกะของขวัญเป็นไงพี่พลอย
แค่นี้เอง จริงๆแล้วเนี่ยโต้งไม่ได้เล่าใช่ไหม
เออมันมียังไง
แอบ แอบเมาแล้วกันเนาะเมา
เออ
สักนิดนึง
แบบแต่เขาก็เห็นในทีวีนะ
เออ
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือ พลอยเข้าไปที่บ้านเขาแล้วก็ พลอยก็แบบเข้ามาบ้านเขาปุ๊บวันนั้นจะรับเขาออกไปข้างนอกไปกินข้าวเนี่ยแหละแล้วก็ก็แอบเอาไว้ในห้องแบบสตูดิโอทำงานของเขาอะไรเงี้ยซ่อนไว้ก่อนไงเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบันไดเขาก็ลงมาปุ๊บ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 อะไรเงี้ยเหมือนเขาก็แบบวันนั้นแบบเหมือนเครียดๆเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพลอยก็เอาไปวางไว้แล้วพลอยก็ปิดประตูแล้วก็แบบทำเป็นเดิมแล้วเออไป ที่รักไปกินข้าวกันเดี๋ยวตรงเนี้ยเออแบบไม่ต้องหงุดหงิดนะวันนี้มันสบายๆเหมือนเขาก็เหนื่อยเรื่องงานแหละ
อ่า
สักพักหนึ่งแบบเขาก็ยัง moody นะแต่แป๊บหนึ่งอ่ะพอเห็นเขาเลี้ยวไปในห้องห้องทำงานอ่ะเขาก็แบบ
เห็นไหม
โอ้
เฮ้ยตายแล้วทำไงดีวะทำไงดีนี่ตื่นเต้นหันหลังสิหันหลังเชื่อมันหันหลังหันหลัง
อ่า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 
อุ้ยคืออุ้ยทำของเขาตกคือไม่รู้จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่รู้จะเขินเขาทำไมหันหลังสิเธอมาฉันมารีบหันหลังพอหันหลังปุ๊บแบบก็เห็นอาการเขาแบบเดินออกมาเขาเปิดประตูออกมาแล้วเขายิ้มแบบ
อ่า อ่า
อะไรอ่ะ
อ่า
อะไรอ่ะ อะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็แบบของขวัญวันเกิดเหรอใช่อะไรเงี้ยแล้วพลอยก็บอกเปิดดูเลยไหมเขาบอกไม่เอาไม่เอารอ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 อีกนิดนึงรออีกนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็
อ่า
ก็ เขาก็แบบรอเหมือนรออีกนิดนึงคือตอนนั้นมันยังเย็นอยู่ไงไม่เที่ยงคืนไงเราก็รอเวลา
เออ
เที่ยงคืนวันเกิดเขาแล้วค่อยแกะ
อ่า แล้วพอเขาเห็นจริงๆว่ามันเป็นเสื้อตัวนี้อย่างเงี้ยมันแบบว้าวเลยไหมแบบ
เขาแบบ reaction เขายังไง
อืมเขาก็ดีใจอะเหมือน เขาเขาคาดไม่ถึงไงแบบคือเขาก็รู้แล้วล่ะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรข้างในแต่เขาก็ดีใจมากๆเขาชอบอะค่ะก็ถูกใจเขาซึ่งพอพอเห็นเขามีความสุขก็ดีใจแล้วค่ะ
แต่ไม่ถึงกับว่าแผนโป๊ะก่อนใช่ไหมครับพี่พลอย
ก็มันโป๊ะนิดนึงนะ
เออ
<laughs>
อ่า
ตอนเราลนเหรอ
คือตอนเราลนไงแล้วเราไปวางแล้ว สามสี่วันดีคืนดีไม่เคยเลี้ยวเข้าไปในสตูดิโออยู่ดีก็เลี้ยวเข้าไปในสตูดิโอตัวเองก่อนเราก็แบบไว้ตายแล้วอะไรเงี้ยนึกออกว่าแต่ก็คือมันห่อ
อ่า
bubble wrap มาแล้วคือไม่ได้ห่อของขวัญแบบดีเลยอ่ะคือเป็น
เคย
อืม
ถุงเสื้อแล้วก็ห่อแบบ bubble wrap แบบมั่วๆมีแบบเทปพันพันพันเราแบบ เออเขาจะรู้ไหมนะจะรู้ไหมนะแต่ก็เอาเหอะยังไม่รู้ว่าอะไรจนจนวินาทีที่เขาแกะของขวัญตอนแบบ
อ่า
เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยแหละค่ะเขาก็เห็นว่าเป็นอะไรแล้วเขาก็เขาเขาก็ดีคิดดีใจ
มีคำอวยพรพิเศษไหมพี่พลอยว่าเออปีนี้อยากให้พี่โต้งเป็นยังไงเขาโตขึ้นแบบ
เอ่อ คือพลอยเขาอวยพรใน Instagram ไปแล้วอะไรตอนนั้นแค่พูดกับเขาจริงๆแล้วพลอยก็ พลอยก็บอกว่าอะไรก็ได้ในโลกนี้พลอยอยากให้โต้งมีความสุขใช่แล้วก็เขาเองก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยสติปัญญาก็อวยพรเขาไปค่ะ
หลายคนแซวว่าแบบพี่พลอยคลั่งรักมาก
ก็ติดนิสัยมาจากโต้งเนี่ยแหละ
คุณทำแบบ
อ่า
ค่ะ ปกติ
ใครใครข้างรักกว่ากัน
เขามาเขาจะ
หืม
ใครข้างรักกว่ากันสองคนเนี้ย
คลั่งมาก่อน
เขาเริ่มก่อน
อ่าเราก็เลยต้องแบบ
เราก็เลยติด
ให้ถึงให้ถึงนิดนึง
ไม่เขาเริ่มก่อนเขาก็เลยติดไง
อ่
อ่
เขาก็
า
า
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะมันเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญ
อ่า
พลอยรู้สึกว่าพอเขาทำให้เรารู้สึกเราเป็นคนสำคัญเรารู้สึกเป็นคนพิเศษแล้วเราก็
ครับ
อยากตอบแทนเขาบ้างด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพี่พลอยพี่พลอยว่าตัวเองคลั่งรักยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้หรอ ก็ดูจากอาการแล้วมันก็เยอะอยู่
รู้ตัวเองเลยเหรอพี่พลอย
หน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบชอบเพลงเวอร์ชันนี้ไหมคะ
คือ คือมันก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าแปลว่าคือคือมันก็
เออ
เขาเข้าตั้งแต่ตั้งแต่ตัดสินใจคบกันชีวิตพลอยเปลี่ยนไป
อ่าในในด้านไหนคะแบบ
อืมชีวิตพลอยเปลี่ยนไป มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เอาดีเอาดีก่อนพี่
เอาเอา
ไม่ทุกอย่างทุกทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านเข้าใจไหมมันจะให้ดีทั้งหมดเป็นไปไม่ได้มันก็มีทั้งดีไม่ดีควบคู่กันไปอะไรเงี้ย
พลอย อืม
มันสดใสขึ้นสดใสขึ้นพี่พลอย
ถ้ามันเป็นอะไรที่ดีก็สดใสขึ้นแน่นอนก็ขอให้ยาวนานค่ะ
เออ
เออ
ขอให้ยาวนาน
มีเรียนรู้อะไรกันทุกวัน
ค่ะ
เรื่องให้เรียนรู้กันในในทุกวันไหมครับพี่พลอยครับ
โอ้ยตลอดเลย
เออ
พี่พลอยก่อนหน้านี้
<laughs> มีตลอด
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องใจหายนิดนึงที่แบบว่าเหมือนงอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเออ
ค่ะ โอ้ยมันไม่ต้องตกใจจริงๆแล้วแบบเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงเนาะแต่ว่าก็รู้ว่าทุกคนแบบตกใจเกินเบอร์ไง
เออ
อืม
มันก็แบบพลอยเองก็ผิดเองด้วยแหละที่พลอยก็แบบไม่รู้จะบ่นกับใครอะมันอยากมันอยากมันอยากจะแซะสักนิดนึงอะไรเงี้ยคือก็นิสัยไม่ดีอะแต่ว่าวันนั้นอะพลอยคิดว่าพลอยมีสิทธิ์
อ่า
เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดพลอย
เอา อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของพลอยแล้วก็มันเวลาก็ตีสี่ครึ่งแล้วพลอยแบบพลอยอยากอยู่กับเขาสองคนน่ะนึกออกว่าพลอยอยากแบบเออพักผ่อนเถอะไปอยู่ด้วยกันสองคนเถอะนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบเหมือนติดลมยังอยากอยู่กับเพื่อนๆต่อแล้วเราก็เลยแบบเหมือนน้อยใจแต่พลอยคิดว่าวันนั้นน่ะพลอยได้สิทธิ์นั้นนะเพราะวันเกิดพลอยไง
อืม
เออ
เออใช่ก็งอนนิดหน่อยค่ะไม่มีอะไร คบกันมันมีทะเลาะกันมีงอนกันอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเองก็แบบ ดูนิสัยแค่ว่า ใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันนะ
เออแต่เขาก็มางอ
เออ
เขาก็ง้อ
ไหมคะเขามางอ
สุดท้ายแล้วเขาง้อคือเขาจะแบบ คือเขาก็จะมีแบบ ดุพลอยบ้างอะไรบ้างดุดันนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเขาเห็นว่าเราแบบแซดจริงๆเขาก็ง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนคลับใจหายเยอะเลยพี่พลอยตอนตอน
ก็เข้าใจแต่ว่าไม่ต้องเครียดมันคนเราคบกันมันก็ต้องมีงอนมีทะเลาะมันไม่มีใครคบกับใครไม่ทะเลาะอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะมันก็ต้องมีบ้างแต่ขอโทษที่แบบเออพลอยก็ไม่น่าแบบ
อ่าอ่า
ไปแซะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผิดเองแหละ
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะในการแบบว่าที่จะใจอ่อนให้อภัยเขา
โอ้ยแค่เขาบอกขอโทษแค่นี้ก็จบแล้ว
เออ
จริงๆง่าย
ง่ายๆเลย เออดอกไม้ของหวานไม่ต้องมี
อืม
ๆไม่ต้อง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 ตั้งโต๊ะบูชาไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชาคือแค่ง่ายๆคือแค่คำขอโทษคำเดียวแล้วรู้สึกผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีความหมายกับเรามากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พลอยรู้สึกไงบ้างเขาเคยสัมภาษณ์ว่าเขาปรับตัวเขาไม่อยากให้เรางอนเขาบอกอันเนี้ยพลอยไม่ชอบไม่อยากให้งอนไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ยเราดีใจไหมที่ว่ารู้สึกว่าปรับตัวไปกับเรา
โอ้
ขอบคุณค่ะเพราะว่าขอบคุณเพราะก็ปรับเยอะไม่ต้องขอบคุณเขาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ เราเราจะมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนเนี่ยเราไม่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เขามีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นถ้าเขา แค่มีความรู้สึกที่จะพยายาม พยายามนะ
อืม
ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่พยายามทำให้เราอะเราก็ถือว่าเราขอบคุณเขามากๆแล้วจริงๆ
อ่า
อ่ะแล้วที่ผ่านมาเขาพยายามให้เราเห็นไหมพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาทำเพื่อเรา
อะไรอย่างเงี้ย พอเห็นแล้วเขาพยายามพอเห็นมาพอเห็นเขาก็พยายามอยู่
อืมแต่ทุกวันนี้เราก็บอกรักกันทุกวันไหมคะพี่พลอยครับบอกรักกันทุกวัน
แต่พอ ฮะ ก็ตัวเองมีแฟนตัวเองบอกทุกวันปะล่ะ ตัวเองก็บอกบอกปะ
ไม่มีอะสิ
มันไม่มี
หนูไม่มีไง
มันไม่มีใครมี
มัน
ก็
มันไม่มีอะสิ
ก็หามาบอกแล้วว่าเลิกซื้อมา
เออ
หา
พลอยร้ายมากอ่ะ
ใครซื้อนะ
<laughs> แต่ก็
เออ
อื
อ่ะก็
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
ใช้ได้อะเอาเรื่องอยู่ไม่หรอกมันมันมันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงอะแต่ว่าเราก็แบบเพิ่งคบกันอะเนาะมันคบกันก็แบบแปดเก้าเดือนเองอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบบานฉ่ำอยู่โปรโมชั่นอยู่เนกอะป่ะแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
เออ อ่าพันสามเออ
มันก็ ก็ยังไงดีอะพูดยังไงดีมันก้าวข้ามจากความเป็นเพื่อนมาสู่ relationship ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากขึ้น มันยังตื่นเต้นกันอยู่
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องดูยาวๆไปเพราะว่า คนเรามันเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมแต่ว่าณวันที่เราจะแบบ
อืม
เป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องดูว่าเราจะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหนเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ดีที่สุดแค่นี้ใช่
แต่พอรู้สึกไงว่าเราหักปากกาเซียนเพราะหลายคนบอกว่าแค่สามเดือนแต่อันนี้มันเก้าเดือนมันจะปีแล้ว
เออ คนสบประมาทไว้เยอะ
ตกเลขหรือยัง
อ้า
เออ
เขาบอกว่าอะไรนะสประมาท
ไม่หลายคนบอกว่า
เออแต่ว่า
ก็เดี๋ยว
แค่สามเดือนแต่แต่นี่มันก็จะแบบเอ้ยเดี๋ยว
สามเดือนก็น่าจะไม่ไม่
ก็ก็ก็เออพลอยพลอยพลอยก็เห็นคนสบประประมาทเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่เป็นห่วงก็
จะเป็นซีรีส์แรง
<laughs> ก็ไม่ก็คือพลอยไม่พลอยเข้าใจนะมันก็มีทั้งแบบเอ่อ คอมเมนต์ทั้ง negative positive อะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยคิดว่า
อ่า
ความสุขมันหายากเหลือเกินอะในในตอนนี้แล้วยิ่งแบบพลอยอายุขนาดนี้แล้วพลอยยังได้เจอความสุขอยู่พลอยโชคดีจะสามเดือนสี่เดือนสองเดือนสองวันสองอาทิตย์ถ้ามันมีความสุขพลอยก็จะรับไว้นึกออกไหมมันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็เลิก
อ่า
มันมันไม่มีอะไรง่ายนะแต่จริงๆพลอยไม่ได้ตั้งใจที่จะคบใครเพื่อเลิกนะพลอยเองก็อยากมีความรักที่ดีความรักที่สวยงามเหมือนกับทุกๆคนเราก็คิดอย่างเดียวว่าเราจะแบบ ทำให้มันดีแค่นั้นพอแต่ถ้าวันหนึ่งวันหนึ่งพลอยไม่สำประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตก็ อย่ากระลุมกระทืบพลอยแล้วกันนะคะพลอยเจ็บ
ใจดีกันเนาะใจดีกันเนาะ
ใจดีกับพลอยหน่อยถ้าวันหนึ่งพลอยไม่ success ความรักขึ้นมาอีกครั้งอะไรเงี้ยก็ใจดีกับพลอยหน่อยละกันอะไรเงี้ยมันไม่มีใครอยากเจ็บหรอกค่ะ
นางงามสุด
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เออเอาเลย
มองลง
ว้า ว
อ่าโอเค
เขินอะ
ก่อนนะ
โอเคโอเคพลอยถ่าย